พี่บ๊วยแล้วพี่ยังคุมอาหารเหมือนเดิมไหมทุกวันนี้
เอาจริงนะหลายๆคนไม่รู้พี่ออกกำลังกายตั้งแต่ย้อนกับสิบแปดขวบอะเป็นนักกีฬามาตลอดแล้วก็
ครับ รักบี้อะพี่
ดูแลใช่ดูแลเรื่องของการออกกำลังกายโน่นนี่กินมาหมดแล้ว keto low carb แต่นี่เป็นทางเลือกใหม่นะ
อ่า อ่าคือ
ใครจะดราม่าก็ได้นะ
อ่า
คือต้องกินแป้งเพื่อระบบเผาผลาญเพราะมนุษย์เราแป้งหรือน้ำตาลก็คืออาหารของร่างกายมนุษย์ต้องการน้ำตาลแต่เราตอนนี้มันแบบคือไปแบบเรื่องของการตลาดไปหมดแล้วอะทุกคนบอกว่าห้ามกินน้ำตาลโน่นนี่
อืม ครับ เออตอนแรกผมนึกว่าต้องลดแป้งต้องลดกินแต่ผัก
แม่พี่เป็นเบาหวานกินยาเบาหวานมาหกปี
ครับ
ไม่ดีขึ้นเลยตอนนี้หยุดยาแล้วกินน้ำตาลชีวิต
อืม
happy <laughs> มีความสุข
อ่าแล้วเบาหวานหายไหม
คนปกติคนที่เป็นเบาหวานคือเขามีน้ำตาลในเส้นเลือดแสดงว่าน้ำตาลมันสำคัญขนาดกินแป้งน้อยน้ำตาลก็มีแสดงว่าน้ำตาลสำคัญกับร่างกายถูกไหมร่างกายถึงผลิตเองเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่ก็
ครับพี่ ครับ ครับ
happy น้ำตาลอยู่ในระดับที่โอเคไม่ได้สูงปี๊ดแต่ก็สูงในระดับที่โอเคแม่ก็มีความสุขหน้าตาแจ่มใสเราเห็นจากภายนอกแล้วก็ตรวจเลือดตลอด
โอ้พอดี ครับ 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 ครับพี่ หลายคนเนี่ยสูตรมันก็ต่างกันที่ ไอ เอฟ เป็นผอมจริงไหม
แล้วแต่คนเนาะผมลองทุกอย่างแล้วผมก็ชอบแบบนี้แต่บางคนลองทุกอย่างแล้วชอบแบบนั้นก็ได้เพราะนั้นจะขึ้นสู่ยอดเขาการเป็นสุดยอด
อืม อ่า ครับ อืม อ่า อืม
ของหุ่นดีหรือสุขภาพดีมันมีได้หลายทางแต่พี่ชอบทางนี้
ครับ อ่า
เพราะมันสบายกินเหมือนคนทั่วไปแค่เรารู้ว่าเรากิน carb เท่าไหร่ต่อมื้อเราคุมแบบนี้พอเราช่วงกินเยอะๆกินขยายแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม อืม ครับ
มันก็จะเพิ่มระบบเผาผลาญเรา
ครับ
ร่างกายจะเผาผลาญดีก็ต่อเมื่อเราย่อยอาหารนะ
ครับ
เราถึงง่วงไงมันต้องไปพัฒนาเป็นระบบย่อยอาหารไง
อ่า
อ่า